สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐระบุว่ารัฐบาลของเขาจะเริ่มแจ้งเตือนไปยังประเทศคู่ค้าต่างๆเกี่ยวกับการเก็บภาษีนำเข้าใหม่ โดยจะเป็นการเตรียม มาตรการฟื้นฟู ทางด้านภาษีที่เคยระงับไว้ระหว่างการเจรจาการค้าซึ่งจะหมดอายุ ในวันที่ เก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ นับตั้งแต่เขารับตำแหน่งในเดือนมกราคมทรัมป์ได้เปิดฉากแคมเปญการจัดเก็บภาษีนำเข้า โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องผู้ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา แคมเปญดังกล่าว ได้มา ถึงจุดพีคนะครับในวันที่ สอง เมษายน ซึ่งเป็นวันที่ทรัมป์เรียกว่าเป็นวันปลดปล่อย หรือ Liberation Day ที่มีการประกาศเก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมสินค้านำเข้าทั้งหมด และมีการเก็บภาษีในอัตราที่สูงกว่าสำหรับสินค้าที่มาจากจีน เม็กซิโก แคนาดา และสหภาพยุโรป บางประเทศได้รับการผ่อนผันชั่วคราวเป็นเวลา เก้าสิบ วัน เพื่อเปิดโอกาสให้มีการเจรจา รวมทั้งประเทศไทยก็อยู่ในข่ายนี้นะครับ ซึ่งกำหนดเวลาดังกล่าวจะหมดอายุลงในวันที่ เก้า กรกฎาคม ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเมื่อวันศุกร์ว่าจะมีจดหมายแจ้งเตือน ราว สิบ ถึงยี่ ถึง สิบสอง ฉบับนะครับ ซึ่งจะถูกส่งออกไป นะครับใน ช่วง วันนั้นนะครับเช้าวันศุกร์นะครับและจะมีตามมาอีก ไม่กี่วันถัดไป ภายในวันที่ เก้า ทุกประเทศจะถูกครอบคลุมทั้งหมด ในเรื่องมาตรการภาษีของทรัมป์นะครับ โดยหมายถึงเส้นตายที่ประเทศต่างๆจะต้องบรรลุข้อตกลงเพื่อหลีกเลี่ยงอัตราภาษีที่สูงขึ้น อัตราภาษีเหล่านี้จะอยู่ในระหว่าง สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับประเทศและประเภทสินค้านี่คือสิ่งที่ทรัมป์พูดนะครับประเทศไทยโดนกำแพงภาษีจากทรัมป์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า มีการผ่อนคลายไปเป็นเวลา เก้าสิบ วันจนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม หากประเทศไทยไม่สามารถบรรลุข้อตกลงการค้ากับสหรัฐได้จะต้อง โดนกำแพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องดูว่าการเจรจามีความ คืบหน้าอย่างไรบ้างทรัมป์เปิดเผยว่าประเทศเล็กๆจะได้รับแจ้งเตือนภาย ภายหลังโดยอัตราภาษีนำเข้าจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไป มันเป็นเงินจำนวนมากสำหรับประเทศของเราและเราก็ยังให้พวกเขาในราคาถูกอยู่ดี ทรัมป์กล่าว โดยไม่ได้ระบุชื่อประเทศหรือกลุ่มสินค้าอย่างชัดเจน ก่อนหน้านี้ภายในสัปดาห์เดียวกันทรัมป์ได้ตัดโอกาสในการขยายระยะเวลาการเจรจาออกไปแล้ว จนถึงขณะนี้ สหรัฐอเมริกาได้บรรลุข้อตกลง การค้ากับสหราชอาณาจักรและเวียดนาม รวมทั้งประกาศนะครับการหยุดถล่มการโจมตีกันทางด้านการค้ากับจีนนะครับหลังจากที่ภาษีชุดก่อนก่อให้เกิดสงครามการค้าที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งระบบการค้าโลกเลยทีเดียว รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังสกอตต์เบสเซนต์กล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าวอชิงตันใกล้จะบรรลุข้อตกลง ระดับกรอบ นะครับ ทางด้านมาตรการภาษีกับสหภาพยุโรป ที่อาจช่วยหลีกเลี่ยงการเก็บภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าส่งออกจากยุโรปในสัปดาห์หน้าทรัมป์กล่าวหาสหภาพยุโรปมานานแล้วว่าใช้แนวทางปฏิบัติในทางการค้าที่ไม่เป็นธรรม โดยชี้ว่าระบบกฎระเบียบของยุโรปทำให้เกิดความไม่สมดุลทางการค้า ระหว่างสหรัฐอเมริกากับยุโรปขณะที่รัฐมนตรีการค้าของ อี ยู ได้วิพากษ์วิจารณ์ข้อตกลงการค้า ระหว่างอังกฤษและสหรัฐซึ่งคงอัตราภาษีพื้นฐาน ไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับสินค้าส่งออกของอังกฤษแต่ลดภาษีสำหรับเหล็กและรถยนต์พร้อมเตือนว่า อี ยู อาจตอบโต้หากไม่ได้ได้รับข้อตกลงที่ดีกว่า เบเซนกล่าวว่ามีประมาณร้อยประเทศที่อาจเผชิญกับภาษีขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่บางประเทศจะสามารถเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงเพิ่มเติมได้ ผมคิดว่าเราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวมากมายในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเขากล่าวกับบลูมเบิร์ก องค์การค้า นะครับ หรือว่าองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ โอ อี ซี ดี เตือน ในสัปดาห์นี้ว่ามาตรการภาษีดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทาน ทั่วโลกและฉุด การเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกให้ลดลงเหลือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงปี สองพันยี่สิบหก เวียดนามเป็นหนึ่งใน สามประเทศนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์สามารถบรรลุข้อตกลงการค้านะครับตั้งแต่เปิดฉาก สงครามการค้าวันที่สองเมษายนจนถึงตอนนี้นะครับ โดยทรัมป์ประกาศข้อตกลงการค้ากับเวียดนามเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแต่รายละเอียดที่มีอยู่น้อยนิด ทำให้มีการตั้งคำถามว่า ข้อตกลงนี้จะส่งผลกระทบอย่างไร ต่อการไหลเวียนของสินค้าจีนที่ถูกส่งผ่านเวียดนามไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาทรัมป์กล่าวนะครับเมื่อวันพุธว่าจะมีการเก็บภาษีศุลกากร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าที่มาจากเวียดนามและภาษีการขนส่งผ่านประเทศ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า transshipping สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าที่มีต้นกำเนิดจากประเทศอื่นแล้วส่งผ่านเวียดนามก่อนส่งไปยังสหรัฐ ก็ทราบกันดีนะครับว่าผู้ผลิตชาวจีนใช้วิธีการส่งผ่านประเทศ เวียดนามเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีที่สูงจากการขนส่งสินค้าตรงไปยังสหรัฐโดยใช้เวียดนามเป็น ฐานหรือว่าเป็นศูนย์กลางในการขนส่งผ่าน ปีเตอร์นาวาโรที่ปรึกษาด้านการค้า ของทำเนียบขาวกล่าวหาว่าประมาณหนึ่งในสามของการส่งออกของเวียดนามที่มีต้นทางมาจากจีน และเรียกเวียดนามว่าเป็นอาณานิคมของจีนคอมมิวนิสต์โดยปริยายนะครับในการให้สัมภาษณ์กับ Fox News เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เหยาจิ้นรองศาสตราจารย์ด้าน การจัดการห่วงโซ่อุปทานจากมหาวิทยาลัยไมอามี่กล่าวว่า ข้อตกลงการค้าล่าสุดนี้ดูเหมือนจะเป็นการโจมตีต่อการขนส่งสินค้าผ่านเวียดนามจากจีน อย่างไรก็ตามการบังคับใช้ภาษีเฉพาะต่อสินค้าที่ถูก ขนส่งผ่านประเทศนั้นจะเป็นงานยากสำหรับฮานอยเนื่องจากต้องกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนว่าสินค้าใดผลิตในเวียดนามอย่างแท้จริงและสินค้าใดถือว่าเป็นการ ขนส่งผ่านประเทศ หากมาตรการนี้ใช้เฉพาะกับการขนส่งผ่านประเทศโดยสมบูรณ์กล่าวคือสินค้าที่ส่งจากจีนไปยังสหรัฐผ่านท่าเรือของเวียดนามโดยไม่มีการประกอบหรือแปรรูปใดๆในท้องถิ่นก็แทบจะไม่มีผลกระทบใดๆต่อเวียดนามเลย เฟเดริก นอยมันหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ภูมิภาคเอเชียของธนาคาร เอช เอส บี ซี กล่าว อย่างไรก็ตามหากภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ถูกนำมาใช้ สินค้าจากเวียดนามทั้งหมดที่มีชิ้นส่วนจากจีนแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจจะเกิดความปั่นป่วนอย่างรุนแรงได้นี่คือสิ่งที่เฟเดริก นอยแมนกล่าว ในทำนองเดียวกันแดนหวังผู้อำนวยการฝ่ายจีนของกลุ่มยูเรเซียกล่าวว่า ยังไม่ชัดเจนว่ามาตรการนี้จะนำไปใช้ได้อย่างไรโดยทั่วไปแล้วภาระหน้าที่ในการออกใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าหรือ Rules of Origin น่าจะตกอยู่ที่รัฐบาลฮานอยและหากใช้สัดส่วนของชิ้นส่วนจากจีนเป็นเกณฑ์จะกำหนดระดับแค่ไหนจึงจะถือว่ามากเกินไป จากการที่ผู้ผลิตจีนจำนวนมากย้ายฐานการผลิตมายังเวียดนามตั้งแต่สมัยแรกของโดนัลด์ทรัมป์เพื่อที่จะเลี่ยงนะครับสงครามการค้า ทำให้ มีการ เกินดุลการค้า ระหว่างเวียดนามกับสหรัฐมากขึ้นถึงสามเท่านะครับ สู่ระดับสูงสุด เป็นประวัติการที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านเหรียญในปีที่แล้ว จากที่เคยอยู่ระดับต่ำกว่า สี่สิบ หรือว่า สี่หมื่น ล้านเหรียญในปี สองพันสิบแปด นะครับ เพื่อเองข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับเวียดนามเนี่ยจะเป็นต้นแบบสำหรับประเทศอื่นๆหรือไม่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับ เพราะว่าข้อตกลงที่ทำขึ้นกับเวียดนามทำให้เวียดนามกลายเป็นประเทศล่าสุดต่อจากสหราชอาณาจักรและจีน ที่ทางทรัมป์เคลมว่าประสบความสำเร็จนะครับในการ ปกป้อง อุตสาหกรรมของทางด้านสหรัฐและไม่ต้องการให้ประเทศอื่นๆเอาเปรียบสหรัฐมากเกินไปในเรื่องของทางด้านการค้า ขณะนี้หลายประเทศกำลังเร่งทำข้อตกลงการค้ากับสหรัฐก่อนที่ช่วงเวลาพักชั่วคราว เก้าสิบ วันจะสิ้นสุดลงในวันที่ เก้า กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันที่อัตราภาษีตอบโต้แบบเท่าเทียมของทรัมป์จะมีผลบังคับ ใช้ นะครับ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทยนะครับเคยได้รับประโยชน์จากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนในสมัยแรก ของทรัมป์เนื่องจากว่าบริษัทอเมริกันหรือว่าบริษัทต่างชาติที่กลัวได้รับผลกระทบก็ย้ายฐานผลิตนะครับมาเวียดนาม มาไทยบางส่วนไปอินเดียแต่คงไม่มากนะครับ ทำให้ เวียดนามรวมทั้งไทยกลายเป็นฐานการผลิตศูนย์กลางการส่งออกทางเลือก ลิ่นทรงหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จีนจาก ไอ เอ็น จี ระบุว่าข้อตกลงการค้าต่อไป จะขึ้นอยู่กับการประเมินของแต่ละประเทศของตนว่าตนมีความเชื่อมโยงกับตลาดสหรัฐและจีนมากเพียงใดมีกิจกรรมการขนส่งผ่านประเทศมากน้อยแค่ไหนและผลกระทบต่ออุตสาหกรรมภายในประเทศ จะเป็นอย่างไร ข้อมูลจากกรมศุลกากรของจีนระบุว่าการส่งออกจากจีนไปยังหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปีนี้เพิ่มขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เนื่องจากผู้ส่งออก หันเบี่ยงเส้นทางไปยังตลาดทางเลือก ทั้งเพื่อขายกับตลาดภายในประเทศเหล่านั้นหรือเพื่อขนส่งผ่านประเทศไปยัง สหรัฐ สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้ง อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ